มาละจ้าโรตีสายไหมมาละจ้ามาซื้อโรตีสายไหมกันจ้าเซลาลิสเลมิลาลิสเลมิ안녕하세요สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆรวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงโรตีสายไหมกันนะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยแฮชแท็กโรตีสายไหมเข้ามาดีเหลือเกินปังมากเลยนะครับมียอดทวิตในตอนนี้เนี่ย สองหมื่นหกพัน กว่าทวิตแล้วนะครับและโรตีสายไหมนะครับที่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อยู่ในตอนนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ๆก็มานะครับแต่ว่าเขามาพร้อมกับลิซ่า Blackpink นั่นเองลิซ่านะครับได้มีการโพสต์ ไอ จี Story นะครับว่ากำลังกินโรตีสายไหมอยู่ซึ่งในตอนนี้นะครับลิซ่าเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าหยิบจับอะไรนั้นก็ปังไปหมดปุบปับรับโชคมากเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ลิซ่านั้นเนี่ยหยิบปุ๊บจับปุ๊บก็จะมีราคามีคนสนใจขึ้นมาทันทีทั้งในก่อนหน้านี้เนี่ยกับลูกชิ้นยืนกินนะครับเพียงแค่ลิซ่าพูดว่าตอนเด็กๆเนี่ยชอบกินมากๆก็แห่แหนกันไปซื้อกินนะครับจนในตอนนั้นเนี่ยมีเทศกาลลูกชิ้นยืนกินกันไปเลยเหล่าพ่อค้าแม่ค้านะครับออกมาพูดถึงลิซ่าออกมาขอบคุณลิซ่าแล้วก็ออกมาชื่นชมลิซ่ามากๆที่ทำให้ยอดขายลูกชิ้นยืนกินนั้นเนี่ยพุ่งกระฉูดเลยนะครับกลายเป็นกระแสไวรัลไปในชั่วข้ามคืนในตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ลิซ่านั้นเนี่ยทำเอาคนไทยหลายๆคนนั้นต้องออกไปตามหาโรตีสายไหมมากินกันนะครับถึงแม้ว่าจะดึกดื่นขนาดไหนจะต้องออกไปตามหากันที่ไหนแสนไกลก็ตามเนี่ยก็ต้องมีคนออกไปตามหาโรตีสายไหมมากินจนได้นะครับและในตอนนี้เองเนี่ยแฮชแท็กโรตีสายไหมก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นมาและก็มีคนเนี่ยแห่ไปซื้อโรตีสายไหมมากินตามลิซ่ากันเพียบเลยรวมไปถึงเหล่าพ่อค้าแม่ขายหลายๆคนเลยนะครับก็ออกมาพูดถึงกันว่าหลังจากที่ลิซ่าเนี่ยอัพ ไอ จี Story ว่ากำลังกินโรตีสายไหมจากประเทศไทยหรือว่าจากไทยแลนด์บ้านเกิดเขาอยู่เนี่ยก็มีลูกค้าเนี่ยทักเข้ามานะครับสั่งจองไว้บ้างแล้วก็มีนะครับที่วางขายหน้าร้านเนี่ยอยู่ๆก็มีคนแห่เข้ามาซื้อแล้วก็ขายหมดภายในชั่วพริบตาทำเอายอดขายโรตีสายไหมของร้านพ่อค้าแม่ขายหลายๆร้านเนี่ยขายดีพุ่งกระฉูดเลยนะครับมีคนออเดอร์เข้ามาเพียบไม่ว่าจะเป็นจากทางหน้าร้านก็ตามออเดอร์หลังร้านก็ตามรวมไปถึงคนที่ขายออนไลน์เนี่ยก็มีคนทักเข้ามานะครับขอซื้อโรตีสายไหมสั่งจองโรตีสายไหมกันแบบข้ามวันข้ามคืนมีคนเนี่ยสั่งล่วงหน้าด้วยก็มีนะครับบอกว่าอยากให้มาส่งในอีกวันถัดไปสั่งเป็นจำนวนมากๆเลยคือได้ว่าลิซ่านั้นในตอนนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นขวัญใจเหล่าบลิงค์ขวัญใจเหล่าลิลลี่แล้วนะครับลิซ่าก็ยังเป็นขวัญใจเหล่าพ่อค้าแม่ขายหลายๆคนทั่วประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่ลิซ่านั้นเนี่ยโปรโมทหรือว่าอัพลงนะครับก็จะมีคนให้ความสนใจอยู่เสมอในครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งกับโรตีสายไหมแสนอร่อยนะครับที่ลิซ่าเนี่ยต้องหอบไปกินถึงที่เกาหลีแล้วก็ถ่ายลงใน ไอ จี Story นะครับจนทำให้ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเดือดมากๆเลยกับโรตีสายไหมนะครับใครที่ขายโรตีสายไหมกันอยู่เนี่ยมี feedback ยังไงบ้างนะครับกับการที่ลิซ่าเนี่ยลง ไอ จี Story ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยรวมไปถึงใครนะครับที่ไปซื้อโรตีสายไหมตามลิซ่ามากินแล้วเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับเราแล้วเนี่ยโรตีสายไหมถือว่าเป็นขนมอีกชนิดหนึ่งที่เราเนี่ยโปรดปราน มากๆนะครับอันนี้ไม่ได้อวยลิซ่าแล้วก็ไม่ได้อวยโรตีสายไหมนะครับแต่ว่าเราเนี่ยกินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วโดยเฉพาะโรตีสายไหมจากอยุธยานะครับเป็นอะไรที่อร่อยมากเลยจริงๆขนมไทยของเรานั้นเนี่ยก็อร่อยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะครับและลิซ่าเนี่ยก็ยืนยันแล้วว่าโรตีสายไหมนั้นก็เป็นอีกหนึ่งขนมไทยที่ลิซ่าเนี่ยชอบกินมากๆนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีขนมไทยอีกหลายชนิดเลยที่ลิซ่านั้นอัพลง ไอ จี Story พร้อมกันนะครับพร้อมกับเขียนข้อความว่าขนมไทยและก็โรตีสายไหมนะครับแถมยังมีการปั้นโรตีสายไหมห่อโรตีสายไหมเนี่ยโชว์ลงใน ไอ จี Story ด้วยและในตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าเจ้าโรตีสายไหมเนี่ยก็จะขายดิบขายดีมากๆเพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้นนะครับโรตีสายไหมก็กลายเป็นเซเลบริตี้ชื่อดังในประเทศไทยเลยในตอนนี้มีคนพูดถึงแล้วก็ตามหากันเป็นจำนวนมากจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นมานะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ลิซ่าเนี่ยสร้างไวรัลเกี่ยวกับของกินจากประเทศไทยนะครับเรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างให้กับประเทศไทยแล้วทั้งไปสร้างชื่อเสียงนะครับในฐานะของศิลปินไอดอล k-pop และในตอนนี้เนี่ยยังโปรโมทขนมไทยนะครับให้ดังไปทั่วโลกเลยก็ต้องยอมใจลิซ่าจริงๆนะครับที่ความดังของน้องเนี่ยสามารถทำให้หลายๆคนนั้นหันมาสนใจโรตีสายไหมแสนอร่อยนะครับขนมไทยที่อยู่คู่ไทยมานานแสนนานยังไงใครที่ยังไม่ได้กินเนี่ยอย่าลืมรีบไปหาซื้อมากินนะครับก่อนที่โรตีสายไหมนั้นเนี่ยจะอัพราคาขึ้นแล้วก่อนที่โรตีสายไหมเนี่ยจะกลายเป็น rare item ของกินขนมไทยที่หายากนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวน่ารักน่ารักเกี่ยวกับลิซ่าแล้วก็น้องโรตีสายไหมเซเลบริตี้ชื่อดังคนใหม่ของประเทศไทยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กดติดตามช่องอมก k-pop ไว้ด้วยกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับจะต้องไปห่อขนมโรตีสายไหมกินแล้วสวัสดีครับอันยอง